เจ้านี้ท่าทางจะขายดี
ขายมานานแล้ว
เขาขาย 20 บาทธรรมดา20
7-8 ปีแล้วอยู่เนี้ย
เอาเหรอน้าไม่ได้สังเกตเพราะว่าขายมานานแล้ว
ประมาณ7-8 ปีได้
เหรอ
เพราะผมก็ ไอ ของมาลงให้เขาตอนที่เขาเปิดร้านใหม่ๆ
อ๋อ
ตอนผมอยู่ที่ทำงานเก่า
อืมอืม เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้มั้งนะ
หึ
ตรงอำเภอนี่ก็ได้
เดี๋ยวจะไป
ไม่จอดตรงอำเภอนี่ก็ได้จะได้รู้
เอาไป โอ้โห
เป็นยังไง
อือหื
เป็นไงมั้งเปล่า
อ
แต่ไม่เป็นไรมั้งเปล่า มันก็มันยอมรับผิดแหละเพราะมันผิดไง
เข้า
เข้ามาพอดีเลย
ล้มแต่ไม่ได้ชนนี่ลินเบรกแล้วทันนะ
เออ เออ เปิดไฟกระพริบไว้ป่ะ
เนื้อลินมันชะลอนะ
ดีนะชะลออยู่ไงถ้ามาเร็วเต็มที่เลย
ถ้าลินมันมาอย่างที่เขาวิ่งกันน่ะ
เต็มที่เลยโดนเลยมันก็พูดดีนะ
เป๋เลย
เออลงไปเขาขอโทษหนูก่อนเลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอ่ะเป็นไรเปล่า
รถ
เออ
รถกูลายเลย
ไม่ของเราอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกรถใหญ่
เขารถเล็กไงเราเจ็บ
แต่มันนะสิ
เรา
เขา
เออ
กลัว
เจ็บเราเข้าใจ
เราเข้าใจอยู่
มันเจ็บมันแหละกลัว
ไง
ดีไม่เจ็บก็ดีแล้วแหละ
คนเนี่ย
ขอโทษเลยรีบขอโทษเลยน่ารักดี
มันรู้ว่ามันผิดไง
อืม
มารยาทดีมันรู้มันผิดไง
อืม
พอมันปาดหน้าเราก็ชนมันพอดี
เลยว่ามันเบรกทันนะลินถ้าลินมันมาแบบไม่
เออ เบรกเออเต็มที่แน่มันจะเจ็บแน่เลย
ได้ชะลอมันก็เจ็บ
เราอุตส่าห์กำลังพูดว่าเออเอาเลี้ยวตรงอำเภอน่ะมันมายังไงว่าแซงมาปั๊บพอดีหน้าเลย
ไม่ เห็นแล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะข้ามมาเลยไง
เออข้างหน้ามันกำลังว่างไง
อืม
มันคงเห็นว่าหน้าลินว่างมันจะเลี้ยวตรงนั้นไงแต่มันน่าจะเลี้ยวหลังลินรู้ป่ะไม่น่ามาเลี้ยวหน้าลินหรอก
ครับ <laughs> ใช่ไม่
ถ้าเลี้ยวหลังน่ะมันจะไม่โดน
ผมคิดว่าผมระวังแล้วนะตะกี้มองแล้วนะ
เออ นั่นแหละ
มองแล้วแหละ
เอาไปแล้ว